สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีเมถุน วันนี้ช่องโหรามูเตลูนะคะ จะมาทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะคะ ซึ่งเรามาดูดาวย้ายช่วงเดือนพฤษภาคมคร่าวๆกันก่อนนะคะ ซึ่งดาวพุธเนี่ยเขาจะย้ายนะคะ เข้าสู่ย้ายกลับมาสู่ราศีมีนนะคะ เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ แล้วก็ย้ายกลับไปนะคะ วันที่ 6 นะคะ พฤษภาคมที่ราศีเมษนะคะ แล้วก็ดาวศุกร์จะย้ายเข้าราศีเมถุนนะคะ วันที่ 4 นะคะ วันที่ 4 พฤษภาคมนะคะ แล้วก็ยกย้ายเข้าสู่ กรกฎวันที่ 30 พฤษภาคมนะคะ ดาวศุกร์ ดาวอังคารนะคะ จะย้ายเข้าสู่กรกฎวันที่ 10 นะคะ กรกฎาคมค่ะ วันที่ 10 พฤษภาคมค่ะ ขอโทษที ดาวอาทิตย์จะยกย้ายเข้าราศีพฤษภนะคะ วันที่ 15 นะคะ พฤษภาคมค่ะ แล้วก็มีดาวเกตยกย้ายเข้าราศีสิงห์นะคะ วันที่ 19 พฤษภาคม 2566 ค่ะ ทีนี้เรามาดูดวงของลัคนาราศีเมถุนกันนะคะอ๋อเดี๋ยวนะคะ ดาวพุธเนี่ยเขาจะมนแล้วก็พักนะคะ ถึงวันที่ 12 พฤษภาคมนะคะ การเจรจาต่างๆของคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ก็ยังไม่ได้ตกลงยังไม่ตกลงกันได้นะคะ สัญญาต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมาทบทวนดูกันใหม่นะคะ ถ้ามีการทำสัญญานะคะ ซึ่งคนลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ดาวพุธเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนตนุด้วยก็คือเป็นตนุรักษ์ของชาวลัคนาราศีเมถุนด้วย การพูดการจาอะไรเนี่ยอาจจะวกวนๆไปวนมานะคะ ช่วงต้นเดือนอย่างเงี้ยค่ะ คือพูดอาจจะแบบ พูดแล้วพูดอีกพูดซ้ำซากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พูดแล้วพูดไม่จบประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นคนลัคนาราศีเมถุนเพราะว่ามันทั้งมนและทั้งพักนะคะ บางทีไม่อยากพูดก็ไม่พูดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาดูด้านการงานนะคะ คือช่วงเนี้ยด้านการงานเนี่ยของลัคนาราศีเมถุนเนี่ยก็เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ แต่ต้องระวังคำพูดนะคะ กับผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เพราะมันมี 4 กับ 8 อยู่ช่วงต้นเดือนนะคะ แล้วก็ระวังคำพูดกับลูกน้องบริวารนะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องการทำสัญญาที่บอกนะคะ ซึ่งการงานก็จะเข้ามาเยอะนะคะ เพื่อนฝูงช่วยเหลือแนะนำเรื่องการงานดีนะคะ ทีนี้เรื่องการเงินเนี่ย การเงินของลัคนาราศีเมถุนเนี่ย การงานเนี่ยนำมาซึ่งรายได้ที่ดีนะคะ แต่ก็จะมาแบบเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เข้ามาก็หมดไปกับค่าใช้จ่ายนะคะ ทั้งบัตรเครดิต บ้านรถจ่ายหนี้ต่างๆนะคะ หมดไปกับความสนองความต้องการของตัวเองนะคะ ซื้อของสวยของงามเครื่องประดับ ซื้อกระปุงกระเป๋าครีมเคลิมเนี่ยนะคะ ซึ่งเอามาประทินผิวนะคะ เพราะเดี๋ยวมีดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นมาทับ ลัคนาด้วยนะคะ ก็คือก็คงจะมีอยากแต่งตัวอยากดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เรื่องความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองก็ยังดีอยู่นะคะ ก็คือรักใคร่กันดีช่วยเหลือกันดีนะคะ คนที่อยากมีคู่นะคะ ปีนี้นะคะ ทั้งปีตั้งแต่ 19 เมษายน 2566 ถึงปีหน้านะคะ ประมาณเมษายนเหมือนกันค่ะ 67 ก็จะมีเกณฑ์คนเข้ามานะคะ ส่วนเดือนนี้นะคะ ก็ให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วย เรื่องกระดูกฟัน แล้วก็เมื่อยตามตัวนะคะ งานเข้ามาเยอะอาจจะมีความเหนื่อยมากขึ้นนะคะ แล้วก็ วันที่ควรระวังนะคะ คือวันที่ 6 วันที่ 7 วันที่ 10 วันที่ 11 วันที่ 12 วันที่ 19 วันที่ 20 พฤษภาคมนะคะ อาจจะมีการใช้จ่ายที่เยอะขึ้น มีการหงุดหงิด มีการเจ็บป่วยตามเนื้อตามตัวนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณชาวลัคนาราศีเมถุนมากค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องโหรามูเตลูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ